กลับมาระเบิดความมันสะใจกันต่อนะครับใน The Champion มวยไทยตัดเชือก 2 คู่ผ่านไปตอนนี้เราได้คู่ชิงแชมป์แล้วนะครับยอดดอยแก้วสำริดจะดวลกับสลาตันนอตะวันเป็นมวยคู่ที่ 5 ของรายการเป็นยังไงแซมคู่ชิงในสัปดาห์นี้
โอ้โห น่าติดตามมาก ๆ ครับ ทั้งสองคนนี้ดุเดือดทั้งคู่เลยฮะ And now we have the fighter that will fight in the fifth match or the final match, ยอดดอยแก้วสำริด and สลาตันนอตะวัน But now let them take a break and to get recover.
เรียกได้ว่าเป็นมวยบู๊นะครับสำหรับยอดดอยจะเจอกับมวยเชิงชกดีอย่างสลาตันนอตะวันเดี๋ยวพิสูจน์กันนะครับมาช่วงนี้ครับยอดมวยมันประจำสัปดาห์พิกัดน้ำหนัก57 กิโลกรัมนะครับคนนี้ต้องบอกว่าและคู่นี้เป็นไฟท์ล้างตากันอีกแล้วแซม
โอ้โห คนนี้ผมชอบมากเลยฮะ หน้าเขายิ้มยิ้มนี่แต่ดุมากครับพี่จูน
ใช่ครับมุมน้ำเงินคนนี้จากจังหวัดนครราชสีมานะครับฉายาเขาคือนักรบเมืองย่าโมวัย19 ปีคนนี้เป็นจอมบ้าระห่ำด้วยยิ่งโดนยิ่งเดินนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็บอกว่าเขาบอกว่านอนไม่หลับเลยตอนนี้ฝันถึงคนนี้ครับหาญศึกเล็กทุกวันเลยเพราะแพ้กันมาก่อน
ได้ยินมาว่าเขาปริ้นรูปหาญศึกเล็กไปแปะที่กระสอบทรายแล้วซ้อมด้วยนะครับ
อันนี้ออกลูกเก็บกดนะแล้วเตะอย่างนี้ใช่ไหมฮะเอาละครับท่านผู้ชมสถิติของคนนี้นะครับนักรบเมืองย่าโม70 ไฟชนะ46ไม่มีเสมอและแพ้24 ไฟครับ
The third bout tonight at 57 kilogram. This is a rematch between two aggressive fighters. Introducing blue corner representing Nakhon Ratchasima. He training out of Sit Chao Chong Yim at the age of 19. Don't trust his smiling face because this guy is deadly. He is a technical fighter with a complete arsenal. He holds a professional record of 46 wins and 24 losses.
เขากระซิบบอกผมว่าเขาเป็นแฟนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยนี่คือนักชกจากมุมน้ำเงินนะครับจากจังหวัดนครราชสีมาฉายานักรบเมืองย่าโมธนศักดิ์ซีทูภูวิลล่า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักชกจากโคราชหน่อยครับ And here is your young Thai fighters fighting out of the blue corner representing นครราชสีมา Let's hear it for ธนศักดิ์ C2 ภูวิลล่า
นี่คือนักชกที่ดีนะครับก่อนขึ้นสังเวียนกราบไหว้ครูบาอาจารย์แล้วขึ้นบนสังเวียนนี่คือสิ่งที่นักมวยเขาทำกันนะฮะ
ครับผม
นักชกมุมแดงท่านผู้ชมครับมาจากอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับฉายาขุนศึกเมืองเจดีใหญ่คนนี้ดีกรีรองแชมป์ muaythai ตัดเชือก56กิโลกรัมครับเป็นจอมฝีมือนะครับแล้วก็เคยฝากรอยแค้นกันมาแล้วชนะกันมาแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นนักชกที่เตะหนักค้ำแทงรุนแรงสถิติการชก80 ไฟต์ชนะ53เสมอ2และแพ้25 ไฟต์ครับ
And his opponent or his adversary in the red corner, representing Nakhon Pathom, he training out of Mo Krung Thep Thonburi Gym at the age of 20. He is the 56 kilogram champion, and last time here, he win Thanasak. Can he win again? We have to find out. He holds a professional record of 53 win, 2 draw, and 25 losses.
นี่คือนักชกมุมแดงนะครับจากจังหวัดนครปฐมฉายาขุนศึกเมืองเจดีย์ใหญ่หาญศึกเล็กม.กรุงเทพธนบุรี
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักชกจากนครปฐมหน่อยครับ And here is your fighters fighting out of the red corner, coming from Nakhon Pathom. Put your hands together and welcome หาญศึกเล็กม.กรุงเทพธนบุรี
เราได้คู่ชิงชนะเลิศ The Champion มวยตัดเชือกครั้งที่ 52 เรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดดอยแก้วสำลิดกับสลาตันนอตะวัน โอ้โห ต้องบอกว่าถูกคู่ทีเดียว แต่ก่อนไปชมคู่ชิงชนะเลิศนะครับ เรามีมวยมันประจำสัปดาห์ครับหาญศึกเล็กมกรุงเทพธนบุรีกับธนศักดิ์ซีทูพูลวิลล่า
ในพิกัด 57 กิโลกรัมคู่นี้เป็นการ rematch เจอกันอีกครั้งนะครับทางด้านนักชกมุมแดงครับหาญศึกเล็กเคยชนะคะแนนมาเอาเลยครับ
แล้วชนะด้วย การรับรางวัลพิเศษด้วยนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าวันนั้นนี่สนุกดุเดือดครับเพราะว่านักชกมุมน้ำเงินเนี่ยชกเมื่อไหร่มันทุกครั้งครับ ธนศักดิ์ชื่อจริงชื่อนายธนัทจันนอกครับชื่อเล่นชื่อแชมป์จากอำเภอคอรบุรีจังหวัดนครราชสีมาอายุ 19 ปีครับ ส่วนสูง 166 เซนติเมตรล่าสุดแพ้คะแนนให้หาญศึกเล็กนี่แหละครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์ยอดธงครับมีคุณผลสิทธิ์ยอดธงเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ประจำตัวครับส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับ นายณฤทธิ์นันแก้วครับหรือว่าหาญศึกเล็กจากอำเภอสามพรานนครปฐมครับ20 ปีส่วนสูง 164 เซนติเมตร ล่าสุดชนะคะแนนธนศักดิ์ซีทูภูวิลล่าไว้ครับเมื่อวันที่ 11 มิถุนา
กรรมการใจดีลูกวางปลาสร้อยนะครับทำหน้าที่บนเวทีส่วนให้คะแนน3ท่านมียอดยิ่งเกษรมาลาชนะนานวิเศษแล้วก็นาคินคำศรีครับ คู่นี้นั้น หลังที่ผ่านมาพลิกล็อกสนุกแหละครับคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางฝั่งของธนศักดิ์ซีถูพูลวิลล่านั่นก็คือนายชูชีพจันนอกนะครับเป็นบิดาส่วน ฝ่ายแดงครับหาญศึกเล็กมกรุงเทพธนบุรีก็เป็นคุณนครนันแก้วเป็นพ่อเหมือนกันครับ
วันนี้คุณพ่อขึ้นถอดมงคลให้กับลูกทั้งสองฝั่งครับ ทางด้านหาญศึกเล็กนี่มีดีกรีเป็นรองแชมป์ muaythai ตัดเชือกรุ่น 56 กิโลกรัมด้วยนะครับ เดี๋ยวดูครับวันนี้จะล้างตาได้สำเร็จหรือไม่ครับเจ้าธนศักดิ์
วันนั้นนี่ต้องบอกว่าพลิกล็อกแหละครับ
เฉือนกันปลายจมูกเลยครับเอาเลยครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
แล้วก็คว้ารางวัลพิเศษไปครองเหมือนกันครับ ไฟเตอร์กับซูเปอร์ไฟเตอร์ครับวันนั้น
สองฟอร์มหลังนี่ยังไม่ชนะใครนะครับทางด้าน ธนศักดิ์แพ้แสนพลลูกมันใหญ่แล้วก็มาแพ้เจ้าหนุ่มคนนี้เลยครับหาญศึกเล็ก
ทีนี้ max สเตเดียม ดูครับโอ้ยวิ่งเข้าไปใส่ด้วยหมัดซ้ายเลยครับ
ทางด้านหาญศึกเล็กนี่เป็นนักศึกษาอยู่นะครับศึกษาที่มหาวิทยาลัยม.กรุงเทพธนบุรีครับ
ต้องบอกว่านี่คือนักมวยที่รักการเรียนนะครับ แล้วก็ม.กรุงเทพธนบุรีนั้นให้ทุนเรียน
นี่นะครับ รักเรียนต้องได้เรียนครับแล้วก็ชกมวยหาเงินไปด้วย
และที่สำคัญนั้นเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ของ
ช่วย
สนาม max สเตเดียมแห่งนี้นะครับ บอกว่าไปต่อยที่อื่นไม่ไปแล้ว
ชอบที่นี่ครับ แหมด้วยวันบรรยากาศที่แฟนมวยหนาแน่นแล้วก็
โอ้โห
มีเงินรางวัล fighter แล้วก็ super fighter รออยู่ครับ
หมัดขวาของ หาญศึกเล็กนั้นไม่ธรรมดาแล้วครับต่อยบริเวณลำตัวและสลับใบหน้ามีศอกสลับ
นี่ครับธนศักดิ์พยายามเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเป็นมวยคนละกาดครับ มวยซ้ายกับขวา หาญศึกเล็กขยับต้อนเข้าหาครับ
มวยอย่างนี้ต้องบอกว่าเข้าร่องแข้งแล้วครับใครเร็วกว่า โอ้วันนี้ธนศักดิ์นั้นพากองเชียร์มาเยอะเลยครับ ออกอาวุธแต่ละดอกแต่ละทีนั้นมีกรีดโอ้ย
โอ้โหแข้งซ้ายแนบอัดลำตัวไปเลยครับ
เอา โดนต่อมโมโหของหาญศึกเล็กเข้าไปครับ ลีลาแกยั่วยวนกวนประสาทน่าดูเหมือนกันครับสำหรับธนศักดิ์
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักชกครับที่คว้าเงินรางวัลพิเศษจากเวที max สเตเดียมไปหลายหมื่นแล้วครับ
โอ้เวลาทำได้นี่หน้าตาแกยิ้มแย้มแล้วมี ยักคิ้วหลิวตาใส่โอ้โหสวนด้วยศอกครับแล้วมีหมัดเสริมมาแล้วครับมาเป็นชุดแล้วครับธนศักดิ์
ธนศักดิ์วันนี้ปักหลักครับ ยังไม่เดินในช่วงยกแรกโอ้โหแข้งขวาของหาญศึกเล็กไถล้มลง้ไปเลยครับ
โอ หาญศึกเล็กนั้นประเภทเครื่องยนต์ดีเซลครับ โดนก่อน
ผ่อนคืนที่หลังและที่สำคัญวงในแกเป็นนักชกที่ได้ขึ้นชื่อว่าวงในนี่แข็งแรงครับ
ถ้าไม่ได้เลือดนี่ไม่โมโห
แน่นอนครับเป็นสไตล์ที่ขอให้ได้เลือดก่อนเดี๋ยวจะคืนอย่างทบต้นทบดอกครับ
ประเภทเร่งแรงแซงผ่านครับ ขวาผ่านตลอดมีหมัดเสริมครับ
โอ้ส่วนธนศักดิ์นี่เวลาแกคืนหลายดอกเลยครับโอ้โหเหมือนมีแผลแตกแล้วนะครับทางด้านหาญศึกเล็ก
โอ้ โอ้ เลือดกำเดาทะลักเลยครับ
บริเวณโพรงจมูกเลยครับ นี่ครับ แม่มองหน้ากันเปล่าๆนี่ไม่ดีครับ ต้องออกอาวุธด้วยครับเวที max สเตเดียม pattaya หมดยกแรกครับ ครับเรายังอยู่กับ The Champion มวยไทยตัดเชือกคู่มวยมันประจำสัปดาห์ก่อนไปสู่คู่ชิงชนะเลิศนะครับในวันนี้ระหว่างหาญศึกเล็กมองเทพธนบุรีกับธนศักดิ์ครับซีทูพูวิลล่า ดูครับโอ้โหซ้ายแล้วก็หมัดขวานี่ยับยับนำไปก่อนเลยนะครับนี่แล้วก็ทิ้งซ้ายตามมา
พยายามจะแหวกการ์ดของหาญศึกเล็กก่อนนะครับแล้วล็อกแล้วเททิ้งครับ
นี่
ทำให้เสียหลักนะครับ
พยายามจะเดินต่อยหมัดมาเหมือนกันครับแต่ดูครับพอโดนสวนเข้าโพรงจมูกนี่ถึงกับเลือดเลยครับ โอ้ย นี่ครับอ้าวลุกเร็วครับโอ้โหซ้ายตรงๆครับ
โอ้ย เอาละครับ พยายามจะลุยเลยครับ ธนศักดิ์
โอ้ เมาเลยครับโดนซ้ายตรงแม่ดีครับไม่นับครับ
โอ้ มาแล้วครับมาเป็นชุดเลยครับ
แล้วธนาศักดิ์นี่เป็นสไตล์นี้อยู่แล้วครับได้ที่ขย้ำใหญ่ลวกกำปั้น
อ้าวแต่อย่าหลวมนะครับหาญศึกเล็กนั้นรออยู่แล้วครับมาแล้วครับหาญศึกเล็ก อ้าวธนศักดิ์พยายามจะเน้นที่ศอกซ้าย จังหวะเร่ง
โอ้ยโยนเข่าลอยยัดเข้ามาเหมือนกันครับ พอตั้งหลักได้หาญศึกเล็กก็เป็นมวยที่อาวุธอันตรายครับ
เอาละโอ้ยปักศอกซ้ายแม่เฉียวไปนิดเดียวครับสวนด้วยหมัดซ้ายของธนศักดิ์
โอ้ย แม่ธนศักดิ์ก็ไม่เดินเลยครับผ่อนเกมบ้างครับ โอ้โหลัดเอวไว้เลยครับ
เอาละครับหาญศึกเล็กจังหวะช่วงเอาคืน
โอ้โหนี่ครับมีศอกซ้ายอีกแล้วครับโอ้โห ศอกทั้งหมัดอันตรายบวกกันโอ้ยและแข้งซ้ายมาติดการ์ดครับ
โอ้ยนี่ครับ ปักศอกสวนนั้นได้เสียวเลยครับดูครับ
หาญศึกเล็กยังเป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหาครับต้องยกกาดสูงๆ แล้วก็ถีบยันเข้าไปครับ หาญศึกเล็กตั้งหลักตั้งตัวได้แล้วครับตอนนี้โอ้โหหลอกจะถีบแต่สับศอกครับ ธนศักดิ์
โอ้ยมาแล้วครับศอกซ้ายของหาญศึกเล็ก
เอาละครับกรรมการต้องแยกออกมา ธนศักดิ์พยายามดักวางนี่ครับสับศอกหาญศึกเล็กประกบในตี
เรื่องของหัวจิตหัวใจนั้นไม่ต้องสืบแล้วครับหาญศึกเล็กนั้น เกินร้อยอยู่แล้วครับ
แล้วปิดมาแล้วก็เททิ้งไปเลยครับ เอาละครับขยับโยกเข้าหาสลับเสียบซ้ายโอ้โห
เอา
นี่ครับอย่างที่บอกว่าเป็นมวยเข่าที่อันตรายอีกหนึ่งคนครับ
โอ้ มาแล้วครับหาญศึกเล็กโอ้ยอย่าช็อตอย่าแผ่ไว้เห็นนะครับหาญศึกเล็กลุยแล้ว เสียบ ล็อกในตี
โอ้โห วงในนี่ต้องบอกว่าเริ่มทำได้ดีครับหาญศึกเล็กวางแข้งซ้ายดักไปแล้วต่อยซ้าย
เอามีแข้งขวา โอ้จับแล้วเททิ้งเลยครับ
พยายามจะสับศอกดักเอาไว้ครับ <laughs> นี่ครับปักซ้าย บิดเหลี่ยมมาสับศอกโอ้โหแลกกันทีต่อทีครับ
โอ้เจอศอกซ้ายของหาญศึกเล็กเหมือนกันครับหน้าสะบัดไปเหมือนกันเอาละครับอย่างนี้สนุกแล้วครับหาญศึกเล็กเบียดเข้าไป อย่าช็อตอย่าแผ่วให้เห็นนะครับหาญศึกเล็กประเภทเครื่องดีเซลอยู่แล้วครับ
ธนศักดิ์ก็เป็นประเภทที่โดนไม่ค่อยจะได้เหมือนกันครับโอ้ย ซ้ายมาครับ เดินหน้าลุยขยับพยายามจะแม่จะศอกกลับโอ้โหเจอเข่าครับ
โอ้ยมาแล้วครับ โอ้ยหมดยกครับ มันจริงๆครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับต้องใช้คำว่าโคตรมันอีกแล้วครับ
โอ้ โหเดือดจริงๆ
โอ้ ไม่รู้จะใช้คำไหนที่เหมาะสมกับคู่นี้จริงๆครับ
โอ้โห นี่ครับคุณน้อยบ้านโป่งครับ เครียดครับ เครียดหนักเลยครับ
นี่ครับซ้ายตรงครับหล่นเลยครับแต่ลุกขึ้นมาเร็วครับ
หล่นแต่
โอ้โห
โอ้ แล้วเรื่องหัวจิตหัวใจของแกนี่เกินร้อยอยู่แล้วครับนี่ครับปักศอกซ้ายสู้ครับ
ดูครับโอ้โห
ดูครับโอ้โหเฉียวไปนิดเดียว
แม่เข้าที่บริเวณซอกคอครับ
แล้วนี่โดนครับ โดนต่อโดนนี่หาญศึกเล็กประเภททนได้อยู่แล้วครับ
โอ้พอแกเดินเอาจริงเอาจังเนี่ยทำได้ดีครับหาญศึกเล็ก
เอาละครับ3 นาทีที่เหลืออะไรก็เกิดขึ้นได้ครับครั้งที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ
เอาล่ะครับวงในรัดมาเททิ้งหน้าล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับ
เอา ว่ากันต่อครับเบียดเข้ามา โอ้ยนี่ครับเข่าซ้ายเข่าขวา ตี
โอ้โหหาญศึกเล็กวงในนี่แข็งแกร่งจริงๆครับ ส่วนวงนอกธนศักดิ์แข้งซ้ายเดี๋ยวดูครับบิดเหลี่ยมมาหลุด
ประเภทเดินลุยแล้วครับนี่ครับไม่สนแล้วครับเชิง ล็อกในแล้วลากมาตี
โอ้ เอาละครับ วางซ้ายยัดเข้าไปแล้วถีบดักไว้ธนศักดิ์โอ้โหดูก็มีศอกยัดเข้ามา
โอ้ย
ส่วนวงในตั้งแขนกดแขนเสียบกันคนละดอกคนละทีครับ ธนศักดิ์ยังไม่ขยับครับรอดักจังหวะ
โอ้ย เอาเสียบซ้ายเสียบขวาเสียบขวากดลงมาแล้วเสียบเลยครับ
โอ้โหวงในเห็นได้ชัดครับ วางซ้ายนี่ครับแต่วงนอกแข้งซ้ายของธนศักดิ์นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
พยายามจะสกัดด้วยแข้งซ้ายครับแต่หาญศึกเล็กนั่นแกยกบังและถึงตัวเลยครับ นี่ครับเสียบขวาเสียบซ้ายเสียบขวา
โอ้พยายามจะสับศอกยัดเข้าไปครับ เอาละธนศักดิ์มั่นอกมั่นใจเหลือเกินครับพยายามดักด้วยศอกแล้วตีเหน็บเอาไว้
โอ้ย หาญศึกเล็กยังคงเบียดเข้าหาตลอดเลยครับดูครับนี่ครับเสียบ
บิดมาเหลี่ยมแล้วก็เสียบขวาครับ โอ้โหแต่หาญศึกเล็กมาเป็นชุด
โอ้ยมาแล้วครับเข่าขวาจิ้มเข้าไปบริเวณลำตัว เอาแล้วครับเบียดต่อ ลุยต่อครับหาญศึกเล็กเสียบเสียบ เสียบโอ้ย
โอ้โหดอกนี้ครับ มันแน่นอกเหลือเกินครับโอ้ดักด้วยศอกขวา
อ้าว โอ้ยวินาทีเอาคืน โอ้ยได้ใจจริงๆ
มาหาศึกเล็กวันนี้มาไม่ธรรมดาครับ ดูครับพยายามจะยัดด้วยวงในดันมาเด้งตี
โอ
โอ้
้
ถีบยันเข้ามาโยนเข่าขวายัดมาตามแล้วก็ตีด้วยขวาอีกหนึ่งดอก
โอ้ยสะใจจริงๆครับ
โอ้คู่นี้สุดยอดจริงๆครับ หาญศึกเล็กยังเป็นฝ่ายเดินลุยเข้าหาแข้งซ้ายของธนศักดิ์สับศอกตามไป ดูครับมาใครจะดีใครจะอยู่ครับ
เอาเบียดเข้ามาเจอหมัดซ้ายโอ้พยายามจะเสียบครับ โอ้ยนี่ครับวนลงมา
จะไปไถเขาครับ โอ้โห โดนกดหัวซะอย่างนั้น
ขยับเข้าไป ล็อกในแล้วเสียบ
โอ้ยังยิ้มได้อยู่ครับธนศักดิ์ถีบดักเอาไว้เจอหมัดของหาญศึกเล็กก็เสียบวงในตามมา
โอ้ยจะทันหรือเปล่าครับเดี๋ยวจับตาดูครับแต่ ที่แน่ๆนั้นสนุกจริงๆครับ
ต้องยอมรับครับแล้วก็สุดยอดครับนับถือหัวใจนักชกทั้งคู่ครับ โอ้ทางด้านหาญศึกเล็กนี่โดนทิ่มครับด้วยกำปั้นซ้ายหล่นลงไปแต่ลุกขึ้นมาหลังจากนั้นครับ วงในนี่ครับ เสียบแต่ละดอกแต่ละทีนี่มันทะลุถึงหัวใจครับ ปัดมาโอ้โหลูกนี้ล้มทั้งยืนครับ
นี่ครับเสียบ ถอยมาเสียบเสียบโอ้ย
โอ้ นี่ครับมั่นอกมั่นใจครับทางด้านหาญศึกเล็ก เรียกเรตติ้งทั้งคู่ครับเอาละครับตอนนี้คะแนนอยู่ที่มือของคุณแซมแล้วครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ
เอาละครับกลับขึ้นสู่เวทีนะครับคู่นี้จบไปยอดมวยมันประจำสัปดาห์เดี๋ยวได้ทราบกันนะครับว่าจะเป็นล้างแค้นหรือย้ำแค้นไปลุ้นรางวัลกันก่อนนะครับ fighter หรือ super fighter ครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Blue Corner Fighter Red Corner Super Fighter ปุ๋ยโฟร์แมน
โอ้โหธนศักดิ์รับ fighter 5,000 บาทส่วนหาญศึกเล็กรับรางวัล super fighter 10,000 บาทครับ
5,000 บาท for blue corner and 10,000 บาท for the red corner และหลังจากการห้ำหั่นกันมา 3 ยกครับ เราจะมาดูผลคะแนนจากคณะกรรมการครับ และผู้ชนะใน คู่ที่ 3 ได้แก่นักชกจากมุม มุมแดงครับ หาญศึกเล็กม.กรุงเทพธนบุรี And the winner is Red Corner หาญศึกเล็กม.กรุงเทพธนบุรี
หาญศึกเล็กนี่แรงปลายแล้วก็ต้องบอกว่าย้ำแค้นเอาชนะธนศักดิ์ได้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับเอาละครับเราพักครู่เดียวครับช่วงหน้ายังมีคู่ที่ต้องล้างแค้นกันอีกครับสักครู่เดียวครับ